ร้านขนมปังเปิดแล้วค่ะ ทะแดน วันนี้จะมาชวนเด็กๆ นวดขนมปังกัน ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกันนะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะ แป้ง น้ำเปล่า นม เนย น้ำตาล ยีสต์ แล้วก็เกลือ มีเท่านี้เลย งั้นเดี๋ยวจะไปผสมมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนมันเป็นก้อน แล้วมานวดกันค่ะ จากส่วนผสมเมื่อกี้มารวมรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็นวดอีกประมาณ สิบ นาที ก็จะได้แป้งออกมาแบบนี้แล้วล่ะ ก่อนอื่นลองมาทำความคุ้นเคยกับแป้งเขาก่อนก็ได้นะ ลองจิ้ม จิ้ม จิ้ม สองนิ้วก็ได้ จิ้ม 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 เอาล่ะ ถ้าคุ้นเคยกับเขาแล้วล่ะก็ เราลองมานวดพร้อมเพลงนี้กันนะ หนึ่ง สอง สาม The Bakery The Bakery รีบมาทำขนมปัง เรานวด เรานวด เรานวดแป้งนั้นให้กลายเป็นขนมปัง The Bakery The Bakery รีบมาทำขนมปัง เราคลึง เราคลึง เราคลึงแป้งนั้นให้กลายเป็นขนมปัง The Bakery The Bakery รีบมาทำขนมปัง เราตัด เราตัด เราตัดแป้งนั้นให้กลายเป็นขนมปัง The Bakery The Bakery รีบมาทำขนมปัง เราอบ เราอบ เราอบแป้งนั้นให้กลายเป็นขนมปัง The Bakery The Bakery รีบมาทำขนมปัง เรากิน เรากิน เรากินแป้งนั้นให้กลายเป็นขนมปัง ยำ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  ชวนเด็กๆลองคิดหาท่าทางที่เราจะเล่นกับแป้งได้อีกนะ นอกจากนวดตัดแล้ว เราอาจจะดึง หรือว่าใช้ข้อศอกนวด ก็ได้นะ ลองคิดหาท่าอื่นๆ มาเล่นกับแป้งขนมปังกันค่ะ